สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับผมยังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดวันอาทิตย์อำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาตลาดใหญ่ๆยาวๆก็ได้หลายคลิปก็ขอให้พี่น้องติดตามด้วยครับเด้อ เอาเริ่มต้น จากบักสีดาครับอย่างเดียวเนี่ยสวัสดีครับพ่อค้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจากนครสวรรค์บ่ครับ
ครับผม
มื้อนี้เอาอย่างเดียวมาขายเด้อ
ครับผม
คือบักสีดาหน่วยกลมๆ เรียกว่าพันธุ์หยังกว่าเนี่ย
กรมสาลี่ครับ
กลมสาลี่กลมกอองกลมนี่บ่
ครับผม
กลมสาลี่ กลมอีหลีตัวละเนาะมดลิงคิงเลยเนาะ
ครับ
มันไปกลมคักกลมเนี่ยแต่เฮ้ หวานพร้อมบ่ครับกรอบหวาน
หวานกรอบครับผม
หวานกรอบเลย ราคาก็ถูกๆนะครับ25 บาทถือว่าถูกเอาพี่น้องมาเลือกเอาเลยนี่ หลายๆนี่แหละเด้อเอามีอย่างเดียวครับแผงนี่ร้านนี่มีอย่างเดียวเด้อ บักซีดาครับบักซีดา นะครับหรืออันภาษาไทยเอิ้นว่าหมากฝรั่งเนาะ หมากฝรั่งหมากฝรั่งนะครับหรือบักซีดาบ้านเฮานี่แหละครับเอาพี่น้องจะกินมาเลยนี่25 บาทเด้อโลหนึ่ง25 บาทเอาก็ถือว่า ได้หลายแล้วครับกิโลหนึ่ง10 ขีดเด้อ เอา โอ้ยกลมสาลี่หน่วยงามเลยเด้อ หน่วยงามเลยครับเอาอย่างเดียวเด้อแผงนี่ขายอย่างเดียวครับบ่มีอย่างอื่นเลย บักซีดาอย่างเดียว เอาขอบคุณหลายๆเด้อผู้ขายเด้อ ผู้ขายครับขอบคุณหลายเอาผู้ซื้อมาแต่แลนบ่ครับบ่ โอ้ผู้ซื้อก็มาแต่แลนพอดีแวะเอาบักซีดาเมื่อกินได้เนี่ยเอา <laughs> บำรุงกำลังได้ที่หนึ่งบ่ล่ะครับแลนได้ที่หนึ่งบ่ เอาออกกำลังกายเนาะเป็นการออกกำลังกายเด้อมื้อเช้าเพิ่นเปิดงานนะผมไปร่วมอยู่
เป็นเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็เลย
โอ้นะครับบ่ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายทั้งผู้ซื้อผู้ขาย
ขอบคุณเปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหมครับ
เอาอยู่ไสป่าเจ้า
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมอ๋อเจ๊เกี่ยวเจ๊เกี่ยวเมืองบัวขาวเจ๊เกี่ยวซีฟู้ด ออกมาโปรโมทเลยมื้อนี้เนาะ มีหมดเนาะถูกๆเลยของเฮาบ่
แม่นครับ
ผู้ขายเด้อผู้ขายเนี่ย ปลาทู่บ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
ปลาทู่สดเลย จับ
ทะเลทุกอย่าง
ของทะเลทุกอย่างเลย10 บาทบ่ตัวนึงน่ะ สามารถถูกแต่10 บาทน่ะ
แม่นครับ
โอ้ยเพิ่นขายตัวละ20 30 40เฮาขายตัวละ10 บาทนึง เอาชูเพิ่นถูกตัวนี้
เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
เฉพาะวันอาทิตย์บ่
ครับผม
ราคานี่เฉพาะวันอาทิตย์เอาผู้สวยๆก่อนผ่านบ่ได้นี่อ้าว สวยสวยครับสวยอันนี้เป็นลูกชิ้นของห้องลาบ่
แม่นจ้าลูกชิ้น3แพ็ค100 ค่ะ
3 แพ็คร้อยเลยมื้อนี้เอามาโปรโมท
ค่ะมีลูกชิ้นทุกอย่างเลยค่ะ
เอามาโปรโมชั่น
แม่นจ้าโปรโมชั่นเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ
เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นเนาะ เฉพาะวันอาทิตย์เด้อ3 อัน 100ครับเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น นะครับ นะครับ เอาขายดีพุ่นนะครับบ่มีหมองเขาเลย ขายดีขายดี โอ้ขายดีขายดีเอาร้านเจ๊เกียว ขายดีมีหมดทุกแนว มีหมดนะครับมีหมดเอาโปรโมท วันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์จะถูก สวัสดีครับนี่ วันอาทิตย์จะถูก ถูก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 มีหมดอยู่นี่เด้อ ฮะ อาทิตย์ละครั้ง สำหรับราคาถูกๆนี่ ร้านเจ๊เจียวเนาะ เจ๊เจียวห้องเย็นมื้อนี้เอาออกมา โปรโมชั่นให้เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นพี่น้องอยากได้ราคาโปรโมชั่น ให้มาวันอาทิตย์ยามมื้อเช้า มองนี่ละมีหมดเอาสิเป็นหยังก็ตามเด้อฮอด4 โมงเช้าเนาะ เอานี่เด้อนี่นะครับเอานี่เอาไปหมดโอ้เจ้าของบ่โอ้นี่เจ๊เกียวนะครับนี่เด้อตัวจริงเสียงจริง ตรงปกด้วยบ่ครับ <laughs> ตัวอะไรเด้อพ่อหยอกโอ้หยอกกันสิอันนี้เป็น ฮะ ตรงปกไม่จกตาเอา อันนี้ได้ครับเอาว่าหยอกเพิ่นเจ๊เกียวนี่นะครับเป็นเจ๊เกียวเจ้าของร้าน เจ้าของร้านนะครับเป็นเจ๊เกียวเป็นเจ๊เกียว ตัวจริงเลยได้นะครับเป็นเจ๊เกียวนะครับผู้เอามาโปรโมทให้พี่น้องได้กินถึกๆเอาทุกวันอาทิตย์พี่น้องมาร้านเจ๊เกียวนี่ครับที่ได้กินถูกๆเอาหาบ่ได้ดอกเนาะ นำเจ๊เกียวใจดีได้เนาะใจดีใจดีครับให้พี่น้องได้กินถูกๆเด้อเอาวันอาทิตย์มาอุดหนุนครับร้านเจ๊เกียวนี่ครับเอา บ่มีเงินนี่คือแม่นสแกนบ่นี่ ว่าคือสะดวกสบายแต่ซุมื้อนี่ <laughs> บ่มีเงินก็มาโลดเด้อเด้อสแกนเอาสแกนเอาขอให้มีเงินในโทรศัพท์ป้าถูกครับขายดีเด้อนี่เด้อ ร้านเจ๊เกียวนะครับเจ๊เกียวห้องเย็นมื้อนี้เอามาโปรโมทให้ราคาถูกๆพี่น้องสิได้กินทุกวันอาทิตย์เด้อยามมื้อเช้าฮอด4 โมง4 โมงเอานี่ เอาเจ๊เกียวซีฟู้ดเจ๊เกียวซีฟู้ด ขอบคุณหลายๆเด้อเจ๊เกียวเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ๊เกียวตัวจริงเสียงจริงครับ เอา แม่นี่ยังคือขายดีแต่ครับนี่แม่ฟ้าโถ ได้เข้าแถวบ่เอาครับแล่นแล้วหรอบ่ครับแล่นแล้วหรอโอ้แล้วแล้วได้ที่หนึ่งบ่
ได้เหรียญครับได้เหรียญ
โอ้ได้เหรียญได้เหรียญได้เหรียญเนี่ยขายดีตัวนี่บักพริก โอ้แสดงว่าถูก เผ็ดพร้อมนะโอ้หวัสดีครับหวัสดีครับเอาได้ยังแล้วบัดนี้
หนูซื้อ
โอ้โหลูกชิ้นเนาะ
ค่ะ
เอาถูกๆตลาดนัดถูกๆเด้อ
ลืมบักพริกค่ะ
โอ้กิโลเท่าไหร่พริกเฮา เอาจะลืมบักพริก บักพริกบ้าบักพริก ลืมบักพริกก็ได้น่ะ โอ้ยนะครับลืมบักพริกแล้วบัดนี้เอา
ขอบคุณค่ะ
เอาเด้อลืม
หนูเอาเลย
ไม่เอาซะก่อน
ทอน
โอ้ยถูกๆเลยกิโลเท่าไหร่พริกเฮา 70 บาทขายดีปานเทน้ำเททาบัดนี้โอ้ขายดีแพงนี่ ขายดีพริกหยวกก็มีด้วยครับเอาเลือกเลยครับ เอาอันนั้นร้านนี้บุฟเฟ่ต์นะครับเด้อบุฟเฟ่ต์เลือกแล้วก็ไปจ่ายเงิน เอา ขายดีเลยอยากได้หน่วยแนวไหนเลือกเอาครับ เอาหน่วยใหญ่
คือบ่เห็นไปแลนค่ะอาจารย์คือบ่เห็นไปปั่นจักรยานเลยนี่
<laughs> ไอ้อยากได้หน่วยแนวไหนเลือกเอาเลยครับเด้อเอาหน่วยสุกหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เอาเลือกเอาเลยเดี๋ยวเอาเฉพาะขายดีเนาะเลือกได้ตัวนี้ เลือกได้นะครับเลือกได้เลือกได้ส้มได้นี่ขายดี ขายดีเลยนี่แม่ค้ากำลังขาย บ่ได้เศร้ามือหรอกครับขายของดีเลยร้านนี้60 บาทผักหอม โอ้ขายดีตัวนี้เนาะ ทุกวันอาทิตย์เลยบ่ครับบ่ ครับ ทุกวันอาทิตย์เด้อตลาดนัดนี่แหละเอามาเลยเนี่ยแผงนี่ขายดีมากเลยเอาขอบคุณหลายๆนะครับแม่ค้า โอ้แบบพิถีพิถันเลยของเฮาเนาะ ขนมเบื้องบ่ครับบ่
จ้า
ขนมเบื้องนะครับทำแบบพิถีพิถันให้พี่น้องได้กินในตลาดนัดวันอาทิตย์ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอา นี่ครับเอาขนมเบื้องนะครับเอากำลัง20 บาทขึ้นไปบ่ครับบ่
ค่ะ
นะครับเอาแม่ค้านี่สะอาดสะอ้านดีได้ครับนี่แต่งตัวใส่หมวกใส่หยังถือว่าถูกอนามัย เอามากินนะครับขนมเบื้องเด้อเอาบ้านเฮานี่ละกุฉินารายณ์ บ้านเราเอาขายดีนะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับ แงงบ่นี่แม่ กระสอบ
สอบใส่ข้าว
โอ้5 บาทบ่ครับบ่ โอ้ เดี๋ยวคนไทยจังหน่อยนะเด้อ กระสอบใส่ข้าวนะครับกระสอบปุ๋ยนี่เนาะ ใบละ5 บาทนะครับถูกๆเลยเนี่ยเอา ตลาดนัดวันอาทิตย์มีนะครับกระสอบใบละ5 บาทเท่านั้นโอ้ถูกเลยเนี่ย โอ้กระสอบปุ๋ยใบละ5 บาทถือว่าถูกครับเอาพี่น้องมาได้เลย บาทนี้ของเฮาแซ่บๆเลยมาตั้งหอมแต่ใส่กรอกจุ๊บ หมูวุ้นเส้น10 บาทบ่ครับบ่หรือ บ่ครับ10 บาทนะครับกำลังปิ้งอยู่ พูดนะครับเอาแซ่บๆตลาดนัดวันอาทิตย์ เอาพี่น้องอยากกินมาเลยเด้อนี่เด้อเอานี่ถั่วพูก็มีบ่ครับ กินกับใส่กรอกบ่ถั่วพูนี่ <laughs> โอ้นี่บักพริกนี่กินกับนี่เนาะนี่พริกนี่กับใส่กรอกพริกกับอันขิงเนาะ กับผักกาดแถมให้เลยนี่โอ้เครื่องเคียงเครื่องเคียงเอา10 บาทเท่านั้นเด้อเอาพี่น้องอยากกินเอาตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะ ถ่ายป้ายให้จังหน่อยก่อนไส้กรอกย่าง หมูวุ้นเส้นนี่ครับเอานี่นะครับมาเลย ขอบคุณหลายเด้อครับขอบคุณหลายครับ <laughs> มานำกันเลยบ่ครับบ่
มาน้ำกัน
โอ้เป็นคุณแม่บ่นี่โอ้นั่นเป็นลูกเนาะลูกสาวเอา10 บาทเท่านั้นเอาขายดีขายดี ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ประเภทปิ้งย่างป๊าดนะครับไม่เป็นแต่กินแต่ละบาทนี่นะ เหลืองอุยหุยหอมก็หอมบาทนี่ โอ้ยนะครับปิ้งละ จักบาทขึ้นไปแล้วเนาะ
แล้วแค่5 บาท
โอ้เริ่มแต่5 บาทขึ้นไป สมาขายถูกแต่ละบาทนี่5 บาทขึ้นไปเด้อนี่5 บาทเอา
ซื้อแน่จ้า
5 บาทเอา
มาเฮือนนะซื้อ
เก้าอี้เฮาหรือเก้าอี้ผู้ใดนี่
ซื้อมาจ้า
เอาบ่มันเก้าอี้อยู่นี่บ่
บ่ค่ะ
มัน <laughs> เก้าอี้เจ้าของซื้อมาเอาถือเมื่อบ้านครับ เว้าหยอกกันได้ซื้อเด้อเอานะครับเริ่มแต่5 บาทเอาคุณพ่อคือเบิ่งคักจ้ะเอาปิ้งได้อปิ้งไก่เท่าไหร่ครับเป็นไงนี่
50จ้ะ
เออ50 5 บาทถึง50 บาทเด้อสูงสุด50 บาทเอาถูกๆเอาจากตลาดนัด วันอาทิตย์ตลาดนัดวันอาทิตย์เด้อ
จ้า
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้อะไรแล้วครับวันนี้
จ้า
ใส่เสื้อสีส้มๆนี่คือซีเมนต์ไปวิ่งมา
ค่ะ
ได้ที่หนึ่งบ่ล่ะครับ
ไปหาโลนึงจ้า
โอ้ได้เหรียญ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 ออกกำลังกายนี่เหรียญ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
เบิ่งได้โทษเด้อเบิ่งเหรียญโอ้คืองามแต่เหรียญโอ้งามตัวนี้เนาะ
จ้าเห็นแต่อยู่แน่เฟซแน่นี่
โอ้ครับครับเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้เด้อ ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่เนาะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ในตัวเนาะค่ะเนาะ
โอ้ครับครับครับเอา ไก่บ้านนะครับเด้อเอาตัวละ80 บาทเอา ไก่พันธุ์ไก่พันธุ์ตัวละ80 บาทคือมาถูกจ้ะ ตัวละ80 บาทนี่นะเอาถูกเราเครื่องใน ก็มีเอาไก่บ้าน80 บาทครับเนี่ยเอาตามป้ายตามป้าย เอามีเหมือนตัวหมดนี่120หมูนะครับ120ถูกตัวนี่เนาะ ไก่เนื้อตัวละ120อันนี้คือไก่เนื้อ ไก่เนื้อก็ไก่พันธุ์ต่างกันหมองใด อ่ะผู้ซื้อ ฮะ โอ้คือกันแต่ว่าตัวใหญ่กว่ากัน ตัวน้อยก็80ตัวใหญ่ก็120เนาะโอ้นะครับเอาเนื้อหมูหมูก็120ถูกตัวนี้เนอะตลาดนัดวันอาทิตย์ถูกตัวนี้ โอ้นะครับเอามีหมดเด้อเอา ผมผ่านปลาแดกบ่ได้เลยเนี่ย ปลาแดกตวง นี่ผู้ขายเนาะ ผู้ขายปลาแดกตวงถุงเท่าไหร่ล่ะครับโลหนึ่งบ่
ครับโลละ40
โอ้40 บาทถือตัวนี่เนาะเบิ่งกันนะหอมๆเนี่ย ปลาแดกนะครับอันนี้ปลาแดกปลาน้อยเนาะครับเนาะ
จ้า
ใส่ตำบักหุ่งบ่นี่บ่
จ้าจ้า
ใส่ตำบักหุ่งนะครับโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บอันนี้ปลาแดกตวงนะครับปลาแดกกินหอมๆกินตวงๆนี่ นะครับตัวใหญ่ก็มีเนาะปลากระเดิดก็มีบ่ครับ โอ้ปลากระเดิด เอาไปสีกหรือปลากระเดิดเนาะ ตำปลาแดกสีกปลากระเดิด แซ่บได้แต่เกาสีกปลากระเดิดปลาแดกสีก กิโลละ40 บาทนะครับเนาะ
จ้า
แล้วแต่ขนาดเนาะอันนี้เท่าไหร่นี่ปลาน้อยๆนี่
อันนี้40อันนี้60
โอ้40นะครับอันนี้60เนาะเอาแล้วแต่ไส้ปลาเนาะ
เออจ้า
เอานี่ อันตลาดนัด บัวขาวนะครับหรือพวกนี้ไล่วันอาทิตย์นะครับเอาพี่น้องอยากกินปลาแดกปลาล่ามาเลย อยู่นี่แหละเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ แม่นหยังเนาะมาขายดีเลยบัดติ๊บเข่าบ่ครับบ่ ป้าโถ ฮะ เมล็ดผักบ่ล่ะ ติ๊บเข่าบ้านเขาวงบ่ครับบ่ บ้านใดครับนี่ โอ้บ้านกุดบอดบ่ แพงบ่ทุกมื้อติ๊บเข่าบ้านกุดบอดเฮาเนี่ย100 กว่าบาทด้วยกันทำจากไม้ไร่นะครับเด้อ ทำจากไม้ไร่เนี่ยมันสิทนเด้อ ทำจากไม้ไร่มันจะทน มันจะสวยงามนำเนาะ สิหยิบดีครับสิใส่หวายหยิบได้ครับได้สิบ่ได้ใส่ได้หยิบ นี่คือติ๊บเขาบ้านกุดบอดนะครับ ตำบลสงเปื่อยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประมาณ100 กว่าบาท150บ่ครับบ่ โอ้160 บาทนะครับหน่วยใหญ่ๆเด้อเอานี่หน่วยน้อยๆก็สิประมาณ100คือกันเนาะ130เด้อเอาติ๊บเขานี่ถือว่าทนแล้วก็งามนะครับเด้อทำจากไม้ไร่ เอาติ๊บเขาบ้านกุดบอดเอา ตลาดนัดกุเชียไร่มีนะครับ เอาให้พี่น้องได้กินเอาพอข้านไปแลกเงินอันนี้เป็นหวดเป็นมวย มีหอดตอกด้วยครับเด้อตอกก็มีบ้านนี่ ตอก
ผมโทรไปบอกพี่น้องอยู่ว่าโต้
โอ้บักแตง บักอื้อบักแตงมัน อื้อแตงมัน บักอื้อบักแตงบักมัน ผักกระเดาป้านมางามเดี๋ยวผักกระเดา มัดเท่าไหร่ล่ะครับนี่ โอ้10 บาทเท่านั้นกำลังออกเลยผักกระเดานะครับเด้อเอากินกับลาบกับป่นเด้อ ลวกกิน เอาหวายก็มีบาทนี่ หวายจักบาทแล้วครับหวายนี่
หวายกับมาละเก้า
โอ้มาลาซาถูกตัวของเฮานี่เนาะ เอาถูกเอา10 บาทได้ผักกระเดา ชึบนี่ครับพ่อค้าแม่ค้ากำลังขายนะครับกำลังเลือกมัน ขอบคุณหลายๆนะครับ คุณยายกำลังเลือกมันบ่ครับบ่
กำลังเลือกมันม่วงจ้า
กิโลเท่าไหร่ล่ะครับมันม่วงเฮา
คู่ละ25 บาท
25 บาทคุณยายไปต้มกินเป็นหนึ่งกินบ่ครับบ่
เอาไปหนึ่งจ้า
โอ้เป็นหนึ่งเนาะ
ใส่ขนม
นะครับเอา แนวมักเลยเนาะผมก็มักอยู่มันหนึ่ง มันเลยครับนี่อ้าว25 บาท ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ เลาะตลาดพื้นบ้าน ทิ่มเข้าไปเลย
เจ้าเขาอยู่ขาย18ให้ที่หน้าอีก30
ใส่กรอก10 บาทบ่นะ10 บาทนะครับใส่กรอกงัวสวกหมูเนาะ หม่ำก็มีเด้อ เอากล้วยก็มีตลาดนัดนี่นะครับตลาดนัด อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไข่เข่าก็มี20 บาท ถูกๆเด้อ นี่ผู้ขายน้องเพิ่น มาสู่ อาทิตย์บ่ล่ะบ่ มาสู่อาทิตย์อยู่บ่
จ้าว่าสวัสดี
อยู่นี่บ่
ว่าค่ะอัน
โอ้
นี้นาลาดเพิ่น
โอ้หน้าร้านเพิ่นเนาะมาสู่อาทิตย์เนาะ เนาะขายดีล่ะเด้อ ขายดีเลยเจ้าเดิมบัดนี้ บ่เห็นกันโดนหรอ
โอ้ยขายตัวน้อยมาขายนี่
หกก็ให้ลาไปโหลด
มื้อนี้ก็เป็นถึม
ย่านจะเล่าหน่อย
ผักบุ้งนี่นะ
เราพ่อสวนมา
หกก็ให้ลาไปโหลด
ข้าไปเอา
อันละ5 บาทนะผักบุ้งนะ
ครับ
เอา ไปได้มาใส่คือขายถือคักเดี๋ยวนี้
เนี่ยปลูกเอาตัวเนาะ
ปลูกเอา
เราขายหก
<laughs> ปลูกเอาขายถูกๆดิปลูกเอา
เอาเครื่องโล
2 โล
2 โล2 โลหอยแครง2 โล
2 โลครึ่งไปเลย200
ผู้ฟังได้ครึ่งโลได้เลยเนี่ย
โอ้ยกันเอา200 3 โล
ให้เราได้ขายเนาะ
เอาอาหารทะเลคือเก่าเด้อเด้อเอา อาหารทะเลคือเก่าแล้วปู หอยแมลงภู่หอยเอา บ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนี่ยเอา
ครับ
เอานี่พวกปลาก็มีเนาะ
หอยสดก็มีหอยหมีก็มา
ปลากบปลานิลกบสดก็มีเอา เท่าใดล่ะกบอันนี้
โลละ100
100เอือบแล้วนี่เนาะ
ยังเพิ่นเอือบกว่าซื่อๆ
คั่วซื่อๆเพิ่นเอือบหมายถึงใส่เกลือ
บ่ทันใส่หยังเลยคั่วให้ซื่อๆ
อัน คั่วให้ซื่อๆเขาไปเฮ็ดเอาไปปรุงเอง ปลานิลก็สิจัก80 บาทปลานิล
บัดนี้65 75
เอา คือถูกแต่ปลานิล ไปเอามาแต่ไส
เลี้ยงเอาเองคือเรานี่ล่ะ
ปัก เลี้ยงเอาเองเอามานำกันยืนบ่นี่
มา นำกัน
เอามานำกันเลี้ยงเอาเอง ผักบุ้งนี่ก็ปลูกเอาเอง
ตั้งไว้อยู่ในถังบ่เลย
มื้อนี้เราคือเงียบแต่มื้อนี้
วันนี้เราท่านได้ติ่ง
ฮะ
อยู่ข้างร้านป้าสม
แม่นหยังก่อนมื้อนี้ว่าหยัง
มื้อนี้เราท่านได้แก้
เฮ้ยมื้อนี้คือเงียบแต่มื้อนี้
ก็เรื่องเรามาถาม
ฮะ
ให้ถอนแล้วถอน
ฮะ
มีแต่กระป๋อง
ครับ
มื้อนี้คือเงียบแต่มื้อนี้
โอ้ยเงียบแต่ในห้องอยู่อากาศเป็นเสียงอยู่ว่ามี
แต่เขาคือเว้าไหลเว้าเลียนแต่สะดอกเว้าคล่องเลย
มันมีดีกว่า
โอ้ มันต้องมีดีกี
บ่เอา
บักหอยข้างบ่มีบ่มื้อนี้
นี่
โอ้บักหอยข้างโอ้บ่ได้เท
ย่างครับ
มีขนคือเก่าหอยข้างมีคือเก่าเอาไปหั่นละเอาไปหั่นละเอาแต่หอยแครง โอ้เอาผักขึ้นขายดี5 บาทเท่านั้น
มาลงพักสตีได้บ่
5 บาทนี่ปลูกเองได้อเนี่ยเด้อ เอา
อาบาทดึงหัวหมากระแตกเด้อ
<laughs> มังใหญ่นี่เอาขายเองขายเอง ขอบคุณหลายๆเด้อ
ปลูกเองขายเองบอกห้อยก็เลี้ยงเองขายเอง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
เอามื้อนี้บ่ค่อยเว้าปานใดมื้อนี้
เจ้าก็บอกน้ำลายเนี่ยพอ
ในละล้านวิว
เอาขอบคุณหลายๆ
ยอดแชร์ยอดไลค์จะ5 ล้านเลย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
เอาไหนแม่ เอาเท่าไหร่จ๊ะ
มาจ้า10 บาท10 บาทจ้า
10 บาทเท่านั้นของเฮาเนาะ อันนี้เอาไปปลูกก็ได้ตัวนี้เนาะผักอีตู
ปลูกจ้า
ปลูกก็ได้แต่โอ้ยมีนะครับ5 บาท10 บาทเด้อของคุณแม่เพิ่นนี่เด้อเอา
บาทจ้า
ถูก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  แต่บักพริกก็20 บาทละมั้งเนาะบักเขือเทศเอา
จ้าพริก20 บาทจ้า
นี่นะครับเอาตลาดนัดวันอาทิตย์นี่ละมาเลย ถูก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  ถูกถูก
จ้า
ผมเบิ่งป่าสมจักหน่อยกันน่านี่แม่ เอาตลาดนัดวันอาทิตย์ของอำเภอบัวขาวป่าสมอยู่นี่สิเห็นทุกมื้อเลยครับเด้อทุกวันอาทิตย์ ป่าสมเป็นตอนเป็นโตมีหมดอยู่นี่ อ๋อปลาสมปลาแดก น้ำเนาะ ปลาแดกด้วยนะครับเอาปลาสมก็มีปลาแดกก็มีบริเวณนี่แหละ ตลาดนัดโอ้ ปลาแดกนี่กินดีเนาะอันนี้ก็ปลาแดกบ่ครับเป็นตอนนี่ โอ้ไปปิ้งเด้อไปปิ้งจำอันนี้ปลาแดกอันนี้ปลาแดกที่เอาไปเฮ็ดแก้วบองนะครับ เพิ่นบดละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนี่ครับมันกำลังมาเลยคุณนะครับปิดปลาแดกเด้อ ปลาแดกจากไสก็ครับคุณยาย จาก สุโขทัยบ่ โอ้ จากสุโขทัยนะครับสุโขทัยเด้อนี่เอาปลาแดกจากสุโขทัยปลาสมมาจากสุโขทัย สุโขทัยนี่เป็นป่าแม่น้ำย่อมนะครับเด้อ เป็นป่าแม่น้ำย่อมเนาะสุโขทัยนี่เนาะเอา ตลาดบัวขาวนี่มีพี่น้องได้กินนะครับเด้อ เสียงหมูเฮาจักกิโลนี่ หมูบ่ครับบ่ เออ โอ้หมดแล้วบ่เนื้อมันนี่ โอ้ขายดีตัวเนาะ เอานี่เขืองหมูนะครับเด้อ เขืองนี่กิโลละ120ได้แม่นบ่ นี่กิโลละ20ได้เหลือแต่อันนี้แม่นหยังมันบ่ครับนี่
กระดูน้ำซุป
ปลาดูน้ำซุป20 บาท
30 บาท
โอ้30 บาทกระดูกน้ำซุปเนาะเอาเนื้อมันหมดแล้วเด้อ ขายดีขายดีมื้อนี้ มื้อนี้ขายดีมื้อนี้ขายดี ปลาทูสวยๆเนี่ย30 บาท35 บาทเอาปลาทูงามๆเลยนี่เด้อ ปลาทูงามๆจากแม่กลองมั้งนี่เนาะ งามเลยสวยๆเลยเนาะ อันนี้ก็ผู้ขายบ่ครับบ่ นึกว่าผู้ซื้อก็เอาเข่งตามราคานะครับเด้อเอา ตามราคาตามราคาเอาตลาดนัด วันอาทิตย์พี่น้องอยากกินปลาทูมาเลยมาเลย โอ้มาเป็นครอบครัวเลยเนาะเอาสามัคคีกันดีเลยเนี่ย เอาขอบคุณหลายๆเด้อเอา นี่แม่ค้าขายต้นไม้โอ้ติดป้ายราคาชัดเจนเลยสวัสดีครับ <laughs>
ถ่ายคลิปพร้อมบ่
ถ่ายคลิปพร้อม เอาถูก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 เอา15 บาทโอ้ต้นใหม่ก็ถูกเลย แม่นหยังล่ะผักอีตูบ่ครับบ่ ผักอีตูบ่
ผักแพรวจ้ะ
โอ้ผักแพรว ผักแพรวผักแพรว เอาถูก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 เอาขายดีขายดี
ขาย
คอจอกคอจอกของเฮาคอจอกงัว คอเท่าไหร่ล่ะครับ
80 บาท
80 บาทต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้วคอจอกเด้อครับคอ80 บาทถูกถูก นอกนั้นก็มีหมดกระเทียมเนาะกระเทียมเอา
ซื้อเห็ดกระด้าง
แม่ค้า ตลาดนัดใส่ครับ
นี่เด้
โอ้หวัดดีครับ
อดีค่ะ
เอาเห็ดกระด้างไปซุปบ่
ค่ะนี่มันซอยแล้วนะนะ
เพิ่นซอยแล้วเอาไปซุป20 บาทบ่เห็ดกระด้าง เอาไปซุปเอาไปซุปนี่
ตำเอาบักทั่วปี
ซุปใส่ปลา ทูบ่ปลาทูใส่น้ำบ่
ปลาทูบักทั่วปีไปต้มใส่เปื่อยค่ะ
บักทั่วปีไปต้มซุป
ง่ากับมีบ่แม่นบ่
แบบนี้ ระบายท้องดีเนาะ
ค่ะ
ขับถ่ายดี
ผู้เฒ่าแต่เก่าแต่กินแต่จังซี่แหละ
มันกินแนวนี้แหละแต่เก่าเนาะ
ค่ะ
เอาขายดีเลยตัวเนาะ เห็ดกระด้างนะครับ20 บาทเนาะนี่เนาะ โอ้ไปซุปเด้อ อันนี้เป็น เห็ดกระด้างคือกันเนาะนี่เนาะ ถุงก็20 บาทบ่ครับบ่20 บาทคือกันเห็ดกระด้างครับเอาไปซุป เอาไปซุปแล้วครับใส่ปลาทูพ่นหลายได้เลยพี่ เห็ดกระด้างทั้งหมดเลยครับเด้อเอา ระบายท้องพี่น้องครับถ่ายยากเอาเห็ดกระด้างไปกิน เอาแซ่บๆเลยนี่ กินมาแต่ใสคือมากินคักแต่ปลาแดกเฮา
กินนี่ล่ะ
อยู่นี่ล่ะบ่ครับบ่ แต่มาหอแต่มานำกันกับบักพริกนี่แหละเนาะ
เฮ็ดกระด้าง
โอ้นะครับโอ้กินหอนี่อยู่นี่ล่ะบ่
กินอยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่ล่ะติ
ยางหัก
คักๆเลยนี่ ผู้ขาย ปลาร้านะครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นปลาแดกนี่แหละติ
จ้า ปลาร้าปลาร้า
กิโลเท่าไหร่ล่ะของเฮา
โลละ40 50 60ก็มี
40 50 60แล้วแต่ ผู้ซื้อสิ
เอาแบบไหน
เอาแบบใดมีให้หมด
มันมีตัวน้อยตัวใหญ่
ตามใจผู้ซื้อ
จ้า
ผู้ซื้ออยากได้แบบใดได้หมด การซื้อการขายก็บ่ยาก เอาเงินมาปลาแดกไป <laughs> แซ่บบ่ครับกินข้าว โอ้ยนะครับก็ปิ้งหยังแล้วนั่นน่ะ ปิ้งหมูกับข้าวเหนียวโอ้ยปิ้งหมูข้าวเหนียวเรียบร้อยเลย ถือว่าแซ่บแซ่บแซ่บเนาะ เอาปลาแดกเฮาบ่ยากเด้อครับเด้อขายง่ายๆเด้อ <laughs> 40 50แล้วแต่ผู้อยากได้เนาะ
10 50 60ก็มี
แต่ว่ากินมันนี่แหล้วเอาเข้ากล้องผมไปได้บ่ได้เนี่ยกินมันเนี่ยนี่
ได้
ได้ เอา
เอาเข้าไปในหัน
เข้าไปในกล้องจักหน่อยได้นี่ เทหาดโลดเทหาดกล้อง
เทหัดได้
เข้าไปได้กิน <laughs>
เอาให้มันตกลงหันกับกินคักปะนะ
โอ้ยคักแล้วเนาะปลาแดกเนาะเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้าจ้า
เอา ผู้กินข้าวนำ
จ้า
แซ่บขนาดเลย <laughs> โอ้ยครับเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อเชิญแซ่บเด้อ เอาได้หยังคุณยายได้หยัง ได้หยังเหรอครับ
ได้แต่ขนมบ่
ได้แต่ขนมบ่ได้หยังจักแนว เอาบ่อื่นเอาซื้อนะครับ นี่ของคุณแม่เพิ่นนั่นมีคือเก่าเลยนะครับ ย่านางเด้อ หน่อไม้ซุปนี่ โอ้ ไปซุปเลยนี่ หน่อไม้ซุปแซ่บๆเด้อ กับย่านาง อันนี้ก็หอยเชอรี่ 50 บาทเนาะครับ หอยเชอรี่นี่ 50 บาท หน่อไม้นี่ 20 บ่ครับบ่ หน่อไม้ 20 บาท หน่อไม้ซุป พวกผักพวกหยังก็มีเด้อ เอากำลังหดน้ำนะครับ เอาผักต้องอยู่นำน้ำเนาะคุณยายเนาะ ผักต้องอยู่กับน้ำ หมากส้มสูงก็มีบ่ บักกอก บักกอก <laughs> เอาบักนาวก็มีเด้อ เอามาหาคุณยายนะ 5 บาท 10 บาทครับนี่ ถูกๆนะครับ เอาขอบคุณนะคุณยายเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลง ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ